ทำให้เขาดูแปลกไปจากเดิม จนทำให้ผู้ชมเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของตัวละครทีทัศน์มากขึ้นเรื่อยๆ ต้องติดตามกันต่อไปว่าความจริงจะเปิดเผยออกมาอย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันดารา เรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เปิดเรตติ้งล่าสุดละคร มินแซม หลังช่องวันยืนยันฉายต่อ เรตติ้งล่าสุดละครเกมรักปาฏิหาริย์ที่นำแสดงโดยฟิล์มธนภัทรและมีนพิชยา ก็เดินทางมาถึง อี พี เก้า แล้ว ในตอนนี้ฟิล์มยังคงดำเนินการหาความจริง พร้อมหลักฐานที่ชี้ไปยังตัวแปรสำคัญอีกคน ทำให้เขาดูแปลกไปจากเดิม จนทำให้ผู้ชมเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของตัวละครทีทัศน์มากขึ้นเรื่อยๆ ต้องติดตามกันต่อไปว่าความจริงจะเปิดเผยออกมาอย่างไร และฟิล์มจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไร สำหรับเรตติ้งของ อี พี เก้า เกมรักปาฏิหาริย์ทำได้ดีเยี่ยมคว้าเรตติ้ง สิบห้า บวก เอ็น ดับเบิลยู ไป สองจุดศูนย์เก้าหนึ่ง